สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจะนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางคนที่13เดือน3วันพฤหัสจากเดือนมีนาคมเนาะ2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอจอยตามเคยจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่12จ้าวันพุธ นิเคอิรอบเช้าจะเลขเด่น รอบเช้ากับรอบบ่าย0ส้นเนาะ รอบเช้าจะเด่นไปที่0และ9พ้นจ้า883 72พลาดไป สำหรับรอบบ่ายจะ1และ0พ้นจ้า909 98โอ้โหสำหรับรอบบ่าย9บน9ล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับ09มาคู่เด่นเนาะคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่ายสำหรับคู่เด่นแอดจอยบ่ได้จับให้เนาะจ้า รอบบ่ายจับให้02 03 05 06แล้วก็07เข้ามาคู่เด่นเลยเนาะ09สำหรับ9009กับคู่เด่นของรอบเช้ามาออกรอบบ่ายเนาะ สำหรับ09กับบ่ได้จับให้เนาะจากคู่เด่นเขาเด่น9รุ่น9จะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดตามคู่เด่นจับคู่เด่นถือว่าปังเนาะ เด่น0รูด0มาจากสำหรับรอบบ่ายจับคู่พลาดไปแนวทาง นี่คือวันที่12นี่บ่ปังเลยเนาะ สายวิ่งสายดูไทยยิบจับไปวิ่งไปรูดกับพ่อสิได้ แต่บนเนาะจะ09วันที่13มื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจ้ากับแนวทางห้างนิกิสาวบ่าย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับแนวทางของเราจะมีหลากหลายแนวทางจ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับรอบเช้าจะเด่นไปที่7และ6ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า หรือว่าถ้าบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่หายถ้ามักเลขเด่นวิ่งรูดเอาไปจับคู่ใส่กับตัวที่พี่น้อง FC มักหรือว่าชอบก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ68 69 60คู่เด่นรอบเช้า67สำหรับรอบบ่ายจ้า เขียนตัวเลขพิเศษอีกแล้วตัวเนี่ย เด่นบ่ายไปที่4และ3อย่าลืมครูเด่นเช้าบ่ายละค่ะเนาะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้า มือวาน09ก็มาครูเด่นเนาะ 47รอบเช้า47 74มีครบ อันนี้คือ39เนาะ38 39จ้า เด่น3รูด3อันนี้ก็คือ39เนาะ สิเขียนผิดจะเกือบเขียนผิดไปแล้ว37 30 34หูเด่นรอบบ่าย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับเด่น3รูด3รอบบ่ายแอดจอยเน้นไปที่39อันนี้คือ39ด้วยจ้ะเด้อ37 48 49ละกันจะสำหรับรอบเช้าจ้ะ69 60 78 79จ้ะ สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่13แนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะเอามักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณาการเบิ่งอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณค่ะน้ำซาน้ำกาแฟเนาะจ้ะขอบคุณค่ะสมุดปากกาเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยเนาะจ้ะหนึ่งคอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจฝากด้วยละกันเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจะเผื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อไปจ้ะสวัสดีจ้า